พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้พบกับช่วงพระคำนำพระพรผมจะมาแบ่งปันนะครับเกี่ยวกับวิถีชีวิตคริสเตียนตามหลักพระคัมภีร์นะครับวิถีชีวิตคริสเตียนตามหลักพระคัมภีร์พี่น้องครับวิถีชีวิตของผู้ที่ติดตามพระเยซูคริสต์นั้นครอบคลุมหลากหลายด้านนะครับและมีพระวจนะมากมายที่ให้แนวทางในการดำเนินชีวิตนะครับประการแรกต้องมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าแน่นอนนะครับหัวใจสำคัญของวิถีชีวิตคริสเตียนนะครับคือการมีความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ลึกซึ้งกับพระเจ้าผ่านการอธิษฐานการอ่านพระคัมภีร์และการนมัสการนะครับการอธิษฐานเป็นการพูดคุยกับพระเจ้าด้วยความจริงใจเป็นการขอบพระคุณเป็นการสรรเสริญทูลขอและก็เป็นการสารภาพบาปนะครับ ในพระวจนะหนึ่งเทสโลนิกาบทที่ห้าข้อสิบเจ็ดนะครับหนึ่งเทสโลนิกาบทที่ห้าข้อสิบเจ็ดจึงบอกว่าจงอธิษฐานอย่างเสมอสม่ำเสมอนะครับ พี่น้องครับการอ่านพระคัมภีร์ก็เหมือนกันการอ่านพระคัมภีร์นะครับเป็นการศึกษาพระวจนะของพระเจ้าถ้อยคำของพระองค์เพื่อเข้าใจพระลักษณะนะครับย้ำนะครับไม่ใช่เพื่อความรู้อย่างเดียวเพื่อเข้าใจพระลักษณะของพระองค์น้ำพระทัยของพระองค์เป็นอย่างไรและแนวทางในการดำเนินชีวิตนะครับในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อหนึ่งร้อยห้าจึงบอกว่าพระวจนะของพระองค์เป็นโคมสองเท้าของข้าพระองค์และเป็นแสงสว่างนำทางของข้าพระองค์นะครับต่อไปนะครับเรื่องการนมัสการการนมัสการเป็นการแสดงความเคารพและภักดีต่อพระเจ้าทั้งเป็นการส่วนตัวและในคริสตจักรนะครับใน สดุดีบทที่ยี่สิบเก้าข้อสองนะครับจงนมัสการพระยาเวห์ด้วยความงดงามแห่งความบริสุทธิ์นะครับ และต่อไปนะครับความรักผู้อื่นนะครับพี่น้องครับวิถีชีวิตคริสเตียนประการที่สองคือความรักต่อผู้อื่น นะครับพระเยซูคริสต์ทรงบัญญัติให้รักพระเจ้าสุดใจและรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองนะครับการสำแดงความรักเป็นการกระทำด้วยความเมตตานะครับเราต้องสำแดงความรักด้วยความเมตตากรุณาแล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้ความช่วยเหลือและก็ให้อภัยนะครับในยอห์นบทที่สิบสามข้อสามสิบสี่จึงบอกว่าบัญญัติใหม่ที่เราให้ไว้แก่ท่านทั้งหลายคือให้ท่านรักซึ่งกันและกันเรารักท่านทั้งหลายอย่างไรท่านก็จงรักซึ่งกันและกันอย่างนั้นนะครับในยอห์นบทที่สิบสามข้อสามสิบสี่นะครับและต่อไปเป็นการรับใช้นะครับ การรับใช้การใช้ของประทานและความสามารถที่พระเจ้าประทานให้เพื่อช่วยเหลือและก็เสริมสร้างผู้อื่นนะครับเพื่อช่วยเหลือและก็เสริมสร้างผู้อื่นหนึ่งเปโตรบทที่สี่ข้อที่สิบจึงบอกว่าจงปฏิบัติซึ่งกันและกันตามของประทานที่แต่ละคนได้รับเหมือนเป็นผู้จัดการที่ดีแห่งพระคุณนานาประการของพระเจ้า นะครับ ต่อไปนะครับวิถีชีวิตในการดำเนินชีวิตของคริสเตียนประการที่สามการดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์นะครับพี่น้องครับการพยายามดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับมาตรฐานของพระเจ้าและทิ้งความบาปและก็เติบโตในความชอบธรรมนะครับ ประการแรกก็คือเป็นการควบคุมตนเองนะครับเราต้องมีวินัยในการควบคุมความคิดคำพูดและการกระทำที่ไม่ให้เป็นที่ให้เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้านะครับในโรมบทที่หกข้อสิบสองจึงบอกว่าเพราะฉะนั้นจงอย่าให้บาปครอบงำร่างกายที่ต้องตายของท่านทั้งหลายเพื่อท่านจะไม่ต้องเชื่อฟังตัณหาของร่างกายนั้น เพราะฉะนั้นการเติบโตฝ่ายวิญญาณการเรียนรู้ และประยุกต์ใช้พระวจนะของพระเจ้าในการดำเนินชีวิต เพื่อเปลี่ยนแปลงให้เหมือนกับคริสต์มากยิ่งขึ้น นะครับนะครับประการต่อไปก็คืออะไรครับ การเติบโตฝ่ายวิญญาณนั่นเองนะครับในสองเปโตรบทที่สามข้อสิบแปดจึงบอกว่าแต่จงเติบโตขึ้นในพระคุณและในความรู้นะครับและในความรู้นะครับ เติบโตขึ้นในพระคุณความรักของพระเจ้าและในความรู้ในความรู้เกี่ยวกับองค์พระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของเราขอพระสิริจงมีแด่พระองค์ทั้งในปัจจุบันและตลอดไปเป็นนิจอาเมนนะครับสองเปโตรบทที่สามข้อสิบแปดบอกไว้นะครับทีนี้มาดูประการที่สี่นะครับวิถีในการดำเนินชีวิตของคริสเตียนประการที่สี่การเป็นพยานพี่น้องครับการแบ่งปันความเชื่อเรื่องพระเยซูคริสต์กับผู้อื่นผ่านคำพูดและการดำเนินชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นการประกาศข่าวประเสริฐนะครับเป็นการบอกเล่าเรื่องราวความรักของพระเจ้าและการไถ่บาปผ่านทางพระเยซูนะครับกิจการบทที่หนึ่งข้อที่แปดยังบอกว่าแต่ท่านทั้งหลายจะได้รับพระราชทานฤทธิเดชเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จมาเหนือท่านและท่านทั้งหลายจะเป็นพยานของเราในกรุงเยรูซาเล็มทั่วแคว้นยูเดียแคว้นสมาเรียและจนที่สุดปลายแผ่นดินโลกเพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตที่เป็นแบบอย่างการดำเนินชีวิตที่แสดงให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงและพระพรที่ได้รับจากพระเจ้าเพื่อให้ผู้อื่นเห็นและอยากรู้จักพระองค์นะครับมัทธิวบทที่ห้าข้อสิบหกก็บอกไว้เช่นกันว่าให้ความสว่างของท่านส่องไปต่อหน้าคนทั้งปวงเพื่อ เขาจะได้เห็นความดีที่ท่านทำและสรรเสริญพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์นะครับประการที่ห้านะครับวิถีชีวิตของคริสเตียนในการดำเนินชีวิตนะครับการสามัคคีธรรมกับพี่น้องในพระคริสต์นะครับการสามัคคีธรรมกับพี่น้องในพระคริสต์นะครับการร่วมกันนมัสการ นะครับเป็นการเรียนรู้และสนับสนุนซึ่งกันและกันในคริสตจักรเพราะฉะนั้นเราต้องมีส่วนในการเข้าร่วมคริสตจักรการเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนผู้เชื่อเพื่อเสริมสร้างซึ่งกันและกันและร่วมกันทำพันธกิจของพระเจ้านะครับฮีบรูบทที่สิบข้อยี่สิบห้าจึงบอกไว้ชัดเจนว่าอย่าละเลยในการประชุมหรืออย่าขาดการประชุมเหมือนอย่างที่คนบางคนกำลังทำแต่จงหนุนใจซึ่งกันและกันและให้มากยิ่งขึ้นเมื่อท่านทั้งหลายเห็นว่าวันนั้นใกล้เข้ามาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องให้กำลังใจและช่วยเหลือนะครับดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันแบ่งปันความทุกข์และความสุขและช่วยเหลือในสิ่งที่ขาดแคลนนะครับ ในโรมบทที่สิบสองข้อสิบห้าจึงบอกว่าจงชื่นชมยินดีกับผู้ที่ชื่นชมยินดีและร้องไห้กับผู้ที่ร้องไห้นะครับพี่น้องครับสรุปก็คือวิถีชีวิตของคริสเตียนเป็นการเดินทางแห่งความเชื่อและการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างต่อเนื่องไม่มีใครสมบูรณ์แบบครับพี่น้องแต่เรามุ่งมั่นที่จะดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของใครครับของพระเยซูคริสต์ด้วยการพึ่งพาพระคุณของพระองค์และกำลังของพระเจ้าครับพี่น้องหาก หากพี่น้องกำลังอยู่ในการ ดำเนินชีวิตนะครับถ้าพี่น้องมีหลักการนะครับสรุปสั้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นประการแรกคืออะไรนะครับประการแรกคือความสัมพันธ์กับพระเจ้านะครับรักผู้อื่นนะครับดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์นะครับการเป็นพยาน นะครับแล้วก็การสามัคคีธรรมกับพี่น้องในคริสตจักรนะครับเหล่านี้จะช่วยให้ชีวิตของเรามีความเชื่อมากขึ้นและก็เติบโตในพระคุณของพระเจ้ามากยิ่งขึ้นนะครับขอพระเจ้าอวยพระพรครับ